ครับหาหน่อไม้ป่านะครับ เป็นคลิปนะครับต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ สองหน่อแล้วนะครับ มีหน่อหนึ่ง อันนี้จะมีอยู่3หน่อนะครับ เรียกว่ากอเดียวนะครับ การเก็บต้องระมัดระวังหน่อยนึงครับหน่อไม้ป่าจะมีหนาม แหลมนะครับ หน่อยาวด้วย นี่ครับ มันขึ้นเป็น ลำยาวแล้วนะครับ
โอ้ยลำจะอาบัน
หน่อไม้ป่าก็ กินได้นะ
ลงเนี่ย
หนามมันแหลมนะครับหน่อไม้ป่าไม่เหมือนหน่อไม้เลี้ยงนะครับหน่อไม้เลี้ยงจะ หนามไม่ค่อยมีนะครับ หากินยากแล้วครับ โดนถากถางไปหมด เป็นหน่อไม้ธรรมชาตินะครับ กอเดียวนะครับ
ไปฮอดใช้ละครนอน
เอาได้ไหมล่ะ มันสูงหรือมั้ง นี่เอาอยู่ดิน กอเดียวครับ <laughs> สุดยอด อันนี้ก็จะติดกับ ลำน้ำชีอู้นู่นพ่อ นอหนึ่งอยู่ในน้ำ นี่ก็ติดกับ ลำน้ำชีนะครับ โอ้สุดยอดนะ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ มันอยู่ใกล้น้ำเนาะมันก็เกิดดี เราก็จะสับเอาส่วนอ่อนนะครับ มี3หน่อเด้อ เห็นมาพออีกหน่อหนึ่งทั้งนั้น
แข็งไป
เป็นเต้ามัน
มันที่สิวะ
ให้มันขึ้นอีกก่อนมั้ง เดี๋ยวหน่อนี้จะให้มันขึ้น อีกนะครับ กำลังเป็นหน่อเล็ก โอ้โหดูดิครับ กอเดียวนะครับเนี่ย ยังไม่หมดนะครับ ฟังนู่นอีกบ่ มีทางลงไหมล่ะนี่ มีทางลง ค่อนข้างจะไปลำบากครับ ไม่ใช่เบ็ดเราบ่เนี่ย ค่อนข้างลำบากนะครับ โอ้โหเป็นหน่อขึ้นสวยเลยครับ
โอ้ย
หน่อไม้ป่า
มันอยู่นี่มันหลายเพราะมันนั่นนะ มันเพราะมันนั่น บ่อนบัวบัวอยู่รอหนึ่งไม่ แต่กี่ก้อนนี่แต่โอ้ยบ่ขึ้นหน่อยดิ
จะหักเอาแค่ปลายนะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนี่กัน
ไหนอีกอะ
ไปเบิ่งอัน
ด้านนี้บ่
ทางนี้กัน ทางนี้มันขึ้นแค่ลง
ดูกอเดิมนะครับ
โอ้ยขอป้าเนี่ย
จากคนละฝั่ง มีบ่ มีบ่ครับ
นี่มันขึ้นสูงแล้วมันขึ้นปะ
มีแต่มันขึ้นสูงนะครับ โอเคครับก็ น่าจะ ขอสรุปนะครับ เป็นคลิป ที่2นะครับวันเดียว นะครับการหาหน่อไม้ป่า นะครับ ก็กอเดียวก็ได้ตั้งเยอะเลยครับหลายหน่อ นะครับ โอ้ย ได้หลายหน่อเลยทีเดียว นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ในการหาหน่อไม้ป่า นะครับ สุดยอดเลย
มาหมดคนนี้บ่ได้
นะครับ
รวม
โอเค
ตักตักตัก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ